เอาละครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มีเกม Roblox ใน map ของ Anime Reborn นะในวันนี้ก็จะมารีวิวตัวของยายแก่เทอร์โบทุกคนในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวตัวของโอคารุนไปนะก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ใช่รหัสผมนะ <laughs> ผมเอาอีกรหัสหนึ่งมาเล่นแทนไงแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะรีวิวรหัสตัวผมเองแล้วกันเนาะนี่เลยทุกคนผมได้มา2ตัวนะสำหรับยายแก่เทอร์โบเนี่ยก็จะหาได้จากที่ Legend Stage นะด่านล่าสุดเนาะเข้ามาปึ๊บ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 วิ่งเข้ามานี่เลยทุกคนเข้ามาที่ด่านล่าสุดนะแล้วก็มาที่ Legend Stage นะอันนี้ผมเคลียร์ไว้ด่านละดาวพอ <laughs> ไม่ต้องเคลียร์เยอะทุกคนก็มาที่ Act 3นะนี่เลยเห็นไหมจะมีโอกาสออก 0.75% นะซึ่งก็น้อยใช้ได้เลยนะทุกคนแล้วก็จะมีโอกาส drop soul ด้วยนะทุกคนก็คือตัวของลูกแก้ววิญญาณนะอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะอันนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาไปแลกตัวของ Exclusive ตัวนี้ได้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยก็เก็บไปครบ 2,000 เนาะตอนนี้เนี่ยผมเก็บมาอยู่ที่ 900 แล้วก็เก็บยากใช้ได้อยู่เหมือนกันทุกคนอันนี้เนี่ยลงประตูก็ได้นะหรือว่าจะลง Legend Stage ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะลง Infinity เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ผมแนะนำเลยนะลง Legend Stage เนี่ยดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันมีโอกาส drop ตัวยายเกเทอร์โบด้วยไงโอเคก็วันนี้นะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะทุกคนแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้ปั้นนะทุกคนตัวนี้เนี่ยเพราะว่าผมไม่มี reroll แล้ว reroll ผมหมด เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวของ summon ก่อนละกันเนาะเพราะว่าเราจะไปปั้น stat นะ stat เนี่ยขอเป็นแบบว่าระดับ S ขึ้นไปแล้วกันนะมาเลยยูยายเกเทอร์โบไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะทุกคนตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะกุญแจเนี่ยผมมีเยอะมากๆ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะเยอะไปไหนเพราะว่าไปเล่นอีเวนต์ของอีเวนต์ล่าสุดไงไออีเวนต์อะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมไปละช่างมันเถอะสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะได้ stat แบบเอาเป็นอุ้ย S มันก็ดีนะแต่ขอเป็น S แบบ S บวกได้ปะหรือไม่ก็ S ธรรมดาสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ อ่ะโอเคได้มา1อันละเดี๋ยวก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วทุกคนจนกว่ามันจะแบบว่าได้แบบ S 3อันเลยนะอันนี้เนี่ยผมสุ่มไปเพราะว่าผมมีอันนี้เยอะนะทุกคนผมมีกุญแจแบบเยอะมากนะก็แบบสุ่มไปเลย <laughs> มันหาง่ายนะกุญแจสุ่ม stat เนี่ย อ่ะโอเค เอาเป็น A บวกแล้วกันนะทุกคน ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเราเปลืองกุญแจไปแบบเยอะมากๆนะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะโหดหรือเปล่านะสำหรับยายแก่เทอร์โบ ต่อไปเลยก็คือเราจะไป EVO นะทุกคน ไปที่ Area นะ แล้วก็ไปที่ EVO เนาะปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมมี reroll อยู่ 20 กว่าอัน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสุ่มดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปรีวิวแบบตัวเปล่าๆก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเก่งเนี่ยเราค่อยกลับมาสุ่ม reroll ดีกว่านะ reroll ก็หายากแล้วตอนนี้ <laughs> เหมือนจะหาง่ายนะเกมนี้แต่ก็แบบใช้เปลืองอยู่เหมือนกัน โอเค เป็นธาตุไฟด้วยนะยายแก่เทอร์โบ ก็ไปแลกไอ้ลูกป่องแป่งมานะทุกคน นี่เลยนะ ไปแลกมานะ ในร้านค้า shop ตรงนี้ นี่มาที่ shop แล้วก็ไปแลกมา อันนี้ของยายแก่เทอร์โบ ทุกคนมันจะเขียนอยู่นะ เห็นไหม อันนี้ของโอคารุนนะ ก็เดี๋ยวเราจะ EVO เลยแล้วกันโอเค ถูกต้อง จัดไป มาอีกหนึ่งตัว secret นะทุกคน ผมบอกเลยว่าพวกตัว secret พวกตัว exclusive เนี่ย ผมเก็บครบแทบจะทุกตัวนะ มีแค่แบบว่าตัวเก่าๆอีเวนต์แรกๆอะไรอย่างเงี้ยที่ผมไม่ได้เก็บอะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยผมเก็บหมดเลยโอเคเรียบร้อย ส่วนตัวไอ้พวกไอ้ตัวอะไรนะ ที่มันเป็นระดับ mythic อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปสุ่มเลยนะทุกคน คือไม่รู้จะสุ่มไปทำไมตัวมันก็ไม่น่าจะเก่งอะไรขนาดนั้น ก็เดี๋ยวเราจะ feed ไปด้วยนะทุกคน โอเค เป็นเลเวล60 แล้วก็เดี๋ยวดู stat ดิ stat มันเป็นไงบ้าง เป็น S บวก S บวกแล้วก็ S ลบนะทุกคน stat เหมือนจะดีนะ ตอนแรกสุ่มมา แต่ก็เท่านั้นแหละทุกคน ไป เดี๋ยวไปทดลองเลยดีกว่านะว่าตัวนี้เนี่ยโหดหรือเปล่า มาทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะทุกคน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตีทางตรงนะ แต่ก็ต้องรอดูอัปเกรดต่อไปแล้วกันเนาะว่ามันจะแบบตีไปแบบแนวอื่นหรือเปล่านะ อันนี้ไม่ใช่ตัวไฮบริดนะทุกคน เป็นตัวที่ตีกาวนะ ตีพื้นดินเนาะ แล้วก็เป็นธาตุไฟนะ stat เริ่มต้นนะตีอยู่ที่ 4,700 นะ อันนี้เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะทุกคน ก็ต้องรอดูอะ <laughs> ว่ามันจะดีหรือเปล่าอะนั่นแหละ อัปเกรดขั้นแรกนะอยู่ที่ 2,350 นะทุกคน อันนี้คือท่าโจมตีปกติเนาะ นี่นะไม่ตีแอร์นะ ไปแล้ว ไหลไปแล้ว ไหลไปแล้วทุกคน ตีฮิตเดียวด้วยนะตัวนี้ ก็อัพไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ 3,666 แล้ว อัพขั้นต่อมา แล้วก็อยู่ที่ 5,700 นะ อัพขั้นต่อมา แล้วก็ขั้นต่อมาอยู่ที่ 7,999 ทำไมมันไม่เอาเป็น 8,000 ไปเลยวะ จะทำให้ตัวเลขมันมองยากทำไม ปึ๊บ ตีฮิตเดียวนะทุกคน โอเค ก็อัพเลยแล้วกัน อ่ะ เรียบร้อย จากทางตรงนะทุกคนก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะ เป็นแบบ LE เล็กๆ ตรงนี้เนาะทุกคน ไม่ได้แบบ full นะ ก็หลายฮิตปะ ดูดิ อุ้ยหลายฮิตทุกคน อุ้ยหลายฮิตมาก เฮ้ย เป็นตัวสลายได้ดีเลยเนี่ยทุกคน สลายโล่อะ ดูดิ โอ้โห ตีแบบหลายฮิตมากอะทุกคน เอาเรื่องจัด ตัวสลายโล่ได้ดีนะ ไอ้พวกตัวอย่างนี้นะ เห็นไหม เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีโล่เยอะเว้ยทุกคน อันนี้ก็มีโล่อยู่3อันนะ คือแบบ ได้อยู่นะตัวนี้หลายฮิตทุกคน โอเค ก็อัพขั้นต่อมานะอยู่ที่ 9,600 นะ อัพขั้นต่อมาอยู่ที่ 11,000 เนาะ อัพขั้นต่อมาอยู่ที่ 14,680 นะ เริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนวงโจมตี แล้วก็อัพขั้นต่อมาอยู่ที่ 17,000 นะทุกคน ปึ๊บ นึกว่าจะ full AOE ซะแล้ว เฮ้ยแต่แค่นี้ผมก็ว่ามันโกงอะนะ ดูดิ อ้าว พออัพมาขั้นนี้ปุ๊บเปลี่ยนท่าโจมตีทุกคน เออฮิตมันน้อยลงปะหรือมันเท่าเดิม ปึ๊บ อือฮึเหมือนหมุนนะทุกคนวิ่งแบบวิ่งเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอัพขั้นต่อมาแล้วกันอยู่ที่ 19,500 นะ โอเค อัพตันเรียบร้อยแล้ว damage สูงสุดอยู่ที่ 25,000 นะทุกคน อันนี้ยังไม่มี buff นะ แต่ว่าสุ่ม stat เป็น S หมดละ S บวกแล้วก็ S บวกแล้วก็เป็น S ลบนะ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคน เดี๋ยวนะ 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 แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค เฮ้ยผมว่า damage มันก็โอเคอยู่นะ 25,000 ได้อยู่แหละ แล้วก็เดี๋ยวมาดู passive ตัวละครละกันนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยมี passive อะไรบ้างนะ ก็ passive แรกนะทุกคน อันนี้มันบอกว่ามันจะสามารถเห็นศัตรูที่แบบว่าเป็นตัวที่ล่องหนแล้วทุกคน น่าจะใช่นะ น่าจะเป็น enemy type ใหม่อะที่เป็นศัตรูล่องหนนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็อีก passive หนึ่งเลยก็คือ จะโจมตีตัวที่วิ่งเร็วบวก damage 100%นะทุกคน นั่นแหละ ใครที่วิ่งเร็วเนี่ยโดน damage เพิ่ม 100%นะ จาก 25,000 ก็จะเป็นแบบตีซะกลมๆซะ50,000ละกันนะทุกคน ก็แรงอยู่นะ เอาไว้กำจัดตัวที่มันวิ่งเร็วอะไรเงี้ย ตัวป่วนๆน่ะ ก็ได้อยู่ แต่มันไม่ตีแอร์นี่ดิ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถวางได้ 2 3 วางได้ 2 ตัวอีกแล้วนะทุกคน คือแบบว่าเกมนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เน้นวางตัวเยอะเว้ย นั่นแหละ วางได้แค่2ตัวปะโถ น่าจะวางได้สัก3ตัวนะ จริงๆแล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่ตัวสร้างสถานะอะไรเนาะ มันก็ไม่จำเป็นต้องวางเยอะก็ได้นะทุกคน ทุกคนกลับมาล็อบบี้แล้วตอนนี้ก็คือ ผมไม่คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันจะโหดสักเท่าไหร่นะทุกคน ก็พอๆกับโอคารุนอะ โอคารุนก็พอกันเลย แต่ว่าโอคารุนเนี่ยจะเป็นตัว stun เนาะ ส่วนตัวยายเกตเทอร์โบเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้แบบกำจัดไอ้พวกโล่เยอะอะไรเงี้ย ตัวแบบโล่เยอะ แล้วก็ไอ้ตัวที่มันวิ่งเร็วอะไรเงี้ย ยายเกตเทอร์โบเนี่ยจะเก่งมากๆเลยทุกคน แล้วก็ส่วนของโมเดล เดี๋ยวมาดูโมเดลดิ ผมคิดว่าโมเดลเกมนี้เนี่ยมันทำเหมือนเกินไปนะทุกคน มีโอกาสที่จะแบบว่าปลิวได้นะ เหมือน Anime Adventure อะไรเงี้ย เกมนี้มันอาจจะปลิวก็ได้นะทุกคนในอนาคตเนี่ย ดูอย่างโอคารุนนะ ปึ๊บ เนี่ยไอ้นี่ยังเหมือนนะ โอ้โห ตั้งใจปั้นเกิน หลบหน่อยก็ได้นะ หลบแต่ชื่อโมเดลยังเหมือนเนี่ยมันก็โดนเหมือนกันนะเนี่ย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคงไม่มีอะไรแล้วใครที่ยังไม่ติดตามผมเนี่ยฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยผมจะมาหาตัว Exclusive มารีวิวให้ได้นะทุกคน แล้วก็พอรีวิว Exclusive เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไม่เล่นอีเวนต์นี้แล้วทุกคน เพราะว่า อีเวนต์นี้เนี่ยมันเล่นแล้วก็ไม่ได้มีของอะไรเยอะขนาดนั้นทุกคนผมว่านะ ไปเล่นอีเวนต์นี้ดีกว่า เนี่ยไปเล่นอีเวนต์นี้ดีกว่า แล้วก็เอาใครที่แบบว่าได้ไอซงไอเซนได้เซตเพิ่มแล้วเนี่ย ได้แบบครบแล้วเนี่ย ก็มาสุ่มตู้เนี้ย อีเวนต์เนี่ยคุ้มกว่าเยอะเลยทุกคน ยังไงก็ลองไปคิดดูกันเอาเองก็ได้นะ ว่าจะเล่นอีเวนต์ไหนนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I